สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องอีสานแอบแซบครับเพิ่นว่านกแต่แต่บินความต้นกามครับไปเบิ่งคลิปผมแล้วครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องอีสานแอบแซบไปเด้อพี่น้องครับมื้อนี้มีเมนูครับพี่น้อง ต้มส้มปลาดุกไส่ใบขามพี่น้องเอ้ยนี่ครับปลาดุก ต้มส้มปลาดุกสองตัวครับพี่น้อง กินผู้เดียวบ่เอาหลายครับสิกินบ่เบิดครับต้มส้มปลาดุกไส่ใบขามมาเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้แก่ข้าวมีแจ่วปลาแดกครับ แจ่วปลาแดกก็กินเหลือเขาในเบิด เสียดายขวางพี่น้องมา มากินน้ำอีสานแอบแซบมาพี่น้องมาเอาพริกผงพี่น้องเอ้ยห้อยห้อยห้อยลง
Wow.
ห้อยลง ห้อยลงจักหน่อยครับนะมีสีสันครับพี่น้อง เออ กักกระดาษด้วยพี่น้องนะ มามามากินน้ำกันพี่น้องเด้อ น้ำปลาจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ามันบนนัว มันทำเขาครับเขาใส่ถุงคือเก่าพี่น้องอยู่มากินมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ ต้มส้มปลาดุกพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บไปหาหมออาหารนะพี่น้องครับว่า อ่ะบ่ว่าอะไรอย่างพี่น้องคำแรกครับนี่ ปลาร้าสับครับนี่ห้ามเขาพี่น้องเอ้ยโยยๆใส่นี่นี่ โยยๆใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยอืม ปลาดุก ดุกหน้าพี่น้องดุกหน้า ดุกหน้านะจ๊ะ พัก บนปลาดุกบัตรเลยพี่น้องเอ้ยปลาดุกหน้า พี่น้องมึงเด้อ ปลาแดก เขาท่า อ่อนฮอดได้พี่น้อง ปลาดุกหน้า ปลาดุกหน้าแต่ว่าซื้อมาแต่ตลาด เจียว ครับ ดุกนาซื้อมาจากตลาด เจียวปลาร้า พักกระดาษพี่น้อง ดุกนาแต่ซื้อมาแต่ตลาดเขาอ่ะ เออครับ พี่น้อง ปลากำลังไงส่วงพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังมา มันก็ ปลากำลังใหญ่ ต้มใส่บขามอ่อนพี่น้องแซ่บ คักขนาดเลย ขยำขยำขยำ ขยำปลาร้า เบิดละปลาร้า ปลาร้าสับพี่น้อง ปลาแดกสับคุณแม่สี ถุงละสิบห้าบาท จับจับ ปลาร้าสับแม่สี พี่น้องว่าปลาดุก กินเงี้ยเขียดบ่ครับ ปลาดุกกินเงี้ยเขียดเนี่ยผู้ใด คอมเมนต์มานะครับ ปลาดุกกินเงี้ยเขียดอ่ะ ผมว่ามัน มันบ่กินเงี้ยเขียดหรอกครับ ปลาดุก ปากมันหน่อย โอ้พุ่งไปหน่อย ท้องมัน อืม เออ ปลาร้าสับแม่สี อยากอี อืม มาพี่น้องมาเด้อข้าวแลง กดกดกดครับ ครับ เบิร์พี่น้อง เหลือแต่หัว สองตัว หมดแล้ว เขาติดมือครับ ปลาแดกแม่สีก็แซ่บแซ่บ ปลาร้าสับแม่สี มีสุกมีดิบครับปลาแดกปลาแดกซับ มีผัดกับบ่ผัด เออ พี่น้องเบิดแล้วเบิดแล้วของแซ่บหน่อย เอาเต็มมือครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ไว้ซ้ำนี่ครับ ถ้าพี่น้องมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแอบแซบครับเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้ช่องอีสานแอบแซบนะครับพี่น้องเด้อ นะครับถือว่าซอยๆกันครับให้มีคลิปต่อไปบางทีอาจมีคลิปเพลงแนวคลิปกินแน่นะพี่น้องเนาะ นายก็ฝากไว้นะครับพี่น้องเนาะ ที่ปีลำเศร้าปีลำเห็นกวงมะยามมังเขาคือเราเห็นเจ้าเทียย่ำมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ